ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่น้อยต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบสองตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หกแปดสี่เก้าหนึ่งแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่น้อยสิได้นะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ จับคู่ลุด นี่นะครับ วันพุธที่ยี่สิบสองตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาแม่น้อยบนล่างวิ่งลูด เก้ากับหนึ่งพี่น้องเอ้ยเก้ากับมาหนึ่งกับมา ครับแต่ว่าห้าหกเจ็ดนี่บ่มานะพี่น้อง ครับจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะได้แค่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ออกหนึ่งแปด หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาแม่น้อยนะครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาแม่น้อย ครับแปดกับเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้า ครับเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ตัวเก่ามาอีกแล้วพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับถูกกันที่รักเก็ตพี่น้องกัน เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาแม่น้อยบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าชุดเต็มชุดวินนะพี่น้องเจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่นะพี่น้องเนาะ เอาเน้นให้แปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สามนะพี่น้องเด้อ กันเจ็ด สอง เจ็ด สามเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆเด้อครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังอีก พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม